สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไอซ์ Channel จะเปิดมาก็สวยเลยค่ะ เพราะว่าทรงผมของเรานะคะเราไม่ได้ทำเอง <laughs> วันนี้นะคะเรามา make up hair salon นะคะที่ ชินจูกุนะคะ เป็นทรงผมที่น่ารักมากๆนะคะ คืออันนี้บอกเลยว่าเป็นร้านที่ดังมากๆใน Instagram นะคะ แล้วก็มีไอดอลญี่ปุ่นนะคะ มาทำทรงผมที่นี่เยอะมากแบบก่อนขึ้นไลฟ์หรือว่าแบบถ่ายรูปโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าทรงผมแบบ twintail นะคะ หัวมันจะฟูๆฟ่องๆหน่อย เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ไอสื่อได้ทำผมทรงนี้นะคะ ทุกคนชอบกันไหม วันนี้นะคะ หัวจะอยู่รอดจนจบวันไหมก็ต้องมาลุ้นกัน ส่วนใครสนใจร้านนี้นะคะ ไอก็จะแปะ IG ไว้ให้ตรงนี้นะ ก็สนใจใครมาญี่ปุ่นมาอุดหนุนที่ร้านได้นะคะนี่คือแบบว่าใครไม่มีโบมานี่คือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเขามีแบบว่าเป็นริบบิ้นให้นะคะ เป็นริบบิ้นให้ฟรีนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นชุดที่ซื้อมาจากที่ฮาราจูกุนะคะ kano จัง อันนี้ว่าอากุโรจิวะ Secret Honey Secret Honey อ่ะ sorry อันนี้เป็นชุดของแบรนด์ Secret Honey นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ทุกคนชอบกันไหม หนูแบบว่า เย
เย้้
อันนี้คาวาอี้เนตวิน เย้ตวิน <laughs> เดี๋ยววันนี้ kanon จังก็จะถ่าย YouTube มีเหมือนกัน
กัมบาโล
กัมบาโร <laughs> วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนั้นทุกคนก็ต้องมารอดูกันนะคะ เย้ เป็นรูปแบบว่ารูปถ่ายไอดอลญี่ปุ่นนะคะ มีใครที่เรารู้จักไหมนะ ใครรู้จักคนไหนก็ช่วยชี้ๆให้เราดูด้วยนะอะโคโรเน่ซังใช่ไหม หน้าเหมือนเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าแอบเหมือนหรือว่าใช่วะ เมื่อคืนนะคะ คือจะบอกว่านอนดึกมากเมื่อคืนคือตอนนี้ได้นอนแค่2 ชั่วโมงนะคะ เมื่อคืนแบบคุยกับ kanon ยันเช้าอะนอนคุยกันจนถึงแบบตี 3อะไรเงี้ยเราแบบต้องตื่นตี 5นะคะ เพื่อที่จะมาทำผมใช่ไหมไอ้นอนนอนอยู่ใช่ไหมอยู่ๆ kanon จังก็พูดขึ้นมาว่า kanon จังโคย ไอ้สุด เนี่ยใช่ไหม
ใช่
What you dream นะ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
kanon จังโคยไอ้สุ
<laughs> ขนมจังกัว
ไอ้สุรู้ว่าคาตะ
อืม
โซโซเอ๊ะ kanon จังกลัวเอ๊ะโกสุบะเอ๊ะไอ้สุ คือแบบว่าเป็นครั้งแรกที่เพิ่งเคยเห็นคนญี่ปุ่นนอนละเมอค่ะทุกคนเป็นแบบตกใจมากที่เป็นแบบครั้งแรกที่ได้ยินใช่ไหมแต่ว่ามิวสิกจังเนี่ย siamdream member เนโบเกรุมิวสิก
うんうん。
มิสกาแฟนนี่มิวสิก in same room นะ
うんうん。
มิวสิกจังว่ะ น่ารักน่ารักมากน่ารักน่ารักน่ารัก みんなは面白いね
Why, why, why?
ไม่รู้เนี่ย
あ
Ask music music จังว่า what you dream เนี่ยน่ารักน่ารักน่ารัก music อะไม่รู้
あ
わかんないไม่รู้ไม่รู้แต่ว่า面白いね
面白いね。
かわいいかわいいなかわいいかわいいへえ
かわいいね、かわいい。It's dream. アイスちゃんね。
ไอซ์จังนะ <laughs> ฝันถึงไอซ์จังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าวันนั้นแบบมิวสิกอยู่ด้วยกันทั้งวันนะ <laughs> ต้องไปถามมิวสิกเอาเองนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมโตเกียว Disney Land นะคะใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เรามานอนที่ Tokyo Disney Land ค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเอากระเป๋ามาไว้ก่อนที่นี่ก็คือห้ามเอาขาตั้งกล้องที่เป็นแบบว่ายาวๆเข้านะคะแต่ว่าถ้าเป็นขาตั้งกล้องที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร tripod เอาเข้าไปได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยใช้อยู่แล้วค่ะถือด้วยมือ เนี่ยเดินลงมาก็จะเจอนี่เลยทางเข้านะคะ ทุกคน ทางเข้า เฮ้ยมีรถไฟด้วย เฮ้ยไปแล้วรถไฟเมื่อกี้นะคะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นรถไฟที่เชื่อมแบบว่าโตเกียวดิสนีย์ซีแล้วก็มี นี่โตเกียวดิสนีย์ที่เป็น hotel นะคะเนี่ยแบบว่าเป็นอารมณ์เหมือนเป็นรับส่งเป็นโดยรอบบริเวณของโตเกียวดิสนีย์นะคะทุกคน นี่นะแถวค่อนข้างที่จะมีคนอยู่บ้างนะคะนี่ขนาดยังไม่เปิดนักท่องเที่ยวนะคนก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ใครมานะคะก็อย่าลืมโหลดอันนี้เลยนะคะเอาไว้แบบว่าต่อแถวเครื่องเล่นนะคะหรือว่าแบบเช็คอินโรงแรมก็สามารถใช้แอปนี้ได้นะคะจะรู้ว่าเราแบบว่าถึงคิวเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
これからね、カメラマンさんが来るまでご飯を食 べたいと思います。銀カオ、銀カオ。
นี่ walk 1 walk 2 กินข้าวเดส
はい。
เดี๋ยวเราหาที่กินข้าวกันนะคะแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะทุกคนกับไอซ์ in Tokyo Disney Land ครั้งแร
เย้
กเย้ありがとうฮานอนจัง
เย้
楽しいね楽しかった
楽しむ。
楽しもうก็ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แน่นอนค่ะเรามาถึง Tokyo Disney Land แล้วทั้งทีเราก็ต้องเป็นธรรมเนียมค่ะหาซื้อหูมาใส่นะคะทุกคนที่ร้าน Town Fashion Town Center Fashion นะคะมิกกี้น่ารักมากทุกคน
かわいいね。
คือบอกว่าหูมินนี่นี่เป็นความใฝ่ฝันสมัยเด็กเลยนะที่แบบว่า
サンドラ
แบบอยากได้ตอนเด็กๆคือแบบอยากได้มากแต่แบบหาซื้อไม่ได้นะคะคือแบบว่าเคยเห็นแบบว่าเพื่อนๆที่แบบว่าเคยมาเที่ยวที่นี่หรือว่าไปเที่ยวที่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมีหูมิกกี้เมาส์กันนะคะเราก็จะแอบอิจฉานะคะ ใส่หูเสร็จแล้วค่ะทุกคน มารีว่าเนียนๆไหมไม่นะ
ちゃちゃ
มารีเนียนๆนะคะเป็นแมว character ที่ไอชอบของดิสนีย์นะคะคาวาอิ
หิว
ค่ะ เป็นสาเก kanon จังสั่งมานะ
นิดนึง
นิดนึงอ่ะちょっとちょっとสาเกちょっとอ่ะ
Japanese 酒パスタ
สาเกภาษาไทยเหรอเหล้าเหรอหรือเบียร์เบียร์หรือว่า
เบียร์
เหล้านะไอซ์ว่าน่าจะเหล้าใช่ไหมสาเกที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรคือหนูไม่ค่อยกินแอลกอฮอล์ทุกคนหนูขอโทษนะใครรู้แบบว่าคอมเมนต์บอกด้วยนะไอซ์จังว่าแอลกอฮอล์มัน
うんうん。
ไม่รู้จัก this
そう。
ไอซ์ว่ากันละในไทย vocab about สาเกอะ
うん。
ตอนสั่งนี่คือ kanon ก็รู้เลยว่าไอสึโค้กไหม ไอสึโค้ก นี่いただきます
いただきます。
โอ้
อร่อยนะ
รู้สึกแบบว่าเหมือนสตรอเบอรี่นมสดแล้วก็แอลกอฮอล์นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเป็นรู้สึกสดชื่นนะคะสดชื่นเดส
จุง
สดชื่น
สดชื่น
yes นะคะวันนี้ kanon จังให้โอโตซังโอโตซังใช่ไหม
お父さん
อีโตซังโซ
伊藤さん。
เป็นคนรู้จัก kanon นะคะมาถ่ายรูปให้ปกติแล้วเนี่ยเขาคิดราคาถ่ายรูปแบบว่าเริ่มต้นที่ 5,000 บาทใช่ไหมแต่ว่าเราจะยื่นเงินให้เขาแล้วเขาก็ไม่เอาอะไรประมาณนั้นเราก็มักจะยัดอะไรเข้ามือเขาไม่ได้ใช่ไหมยื่นเงินให้เขาก็ไม่เอาก็เลยซื้อซองจดหมายนะคะเพื่อที่จะน่ารักมากเลยซื้อซองจดหมายเพื่อใส่เงินเข้าไป ยาซาชิเนี่ย kanon จั
<laughs>
งใจดี
ขอบคุณค่ะ
ใจดีใจดีเดส ว้าว kanon จังบอก you can be princess ว้าวสวยมาก แถวนี้อยู่ใกล้ทะเลนะคะก็เลยลมแบบค่อนข้างแรงนะคะแดดก็แรงด้วยเหมือนกันวันนี้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปก็คงลืมตาไม่ค่อยขึ้นนะคะ
うん。I can show you the eye.
ไอ <laughs> ลืมตาก่อน Where we go small world
It's a small world after all. รู้จักรู้ไหม
รู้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  It's a small world
After all, after all.
ดีมาก ไม่นะ สวยกว่า
ที่นี่ Dream World
ดีเบอร์ไม่ใช่ ดีเบอร์จะได้เหรอ
ที่นี่ Dream World
ไม่ใช่เดส นี่นะคะ Small World ของ kanon จังนะคะ แต่ตลกมากตรง kanon บอกว่าเนี่ยเหมือนดรีมเวิลด์ แต่ว่าไม่เหมือนดรีมเวิลด์นะมันแบบว่าสีคล้ายๆกันแต่ดูดิความลึกล้ำของสถาปัตยกรรมตลกมากเลยแล้วแบบสองคนนี้คือแบบแยกกันทำ vlog ช่องใครช่องมันอยู่ตอนนี้ เฮ้ยน้องเปิด น้องมาน้องมา
ที่นี่มีเซอร์ไพรส์
พาเลทพาเลท
ดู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 
ตาลา
ดูนะดูนะ
นี่ Small World มีประเทศไทยด้วยนะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ siamdream มีปล่อย MV ตอน2 ทุ่มประเทศไทยนะแล้วก็siamdream ต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตอน2 ทุ่มครึ่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็เลยคุยกับ kanon ว่าคือไอ้อยากดูพาเลทนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมเพราะต้องรีบกลับไปอัพรูปแล้วก็เช็คอินโรงแรมนะคะ อยากแบบไปเช็คอินสักตอน2 ทุ่มอะไรอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่า2 ทุ่มครึ่งไอต้องอัพโหลดรูปโปรไฟล์ใหม่นะคะ คิดว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงได้เห็นไปแล้วเพราะว่าไอซ์ได้เปลี่ยนไปแล้วในวันนี้นะคะเนี่ยรูปนี้โปรไฟล์รูปโปรไฟล์ใหม่ วันนี้พาเลทมีนะคะ ตอน1 ทุ่มครึ่งนะคะ1 ทุ่มครึ่งก็ระยะเวลาการเล่นพาเลทประมาณ 20 นาทีใช่ไหม
ใช่
20 นาที and run
ใช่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 
run to check in นะอันเนีย face อันเนีย face อันเนีย face contest หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
ไอสุดหนึ่งสองสาม
あの
ใครชนะนะคะ
じゃあ
คอมเมนต์บอกด้วย
みんなコメント
คอมเมนต์คอมเมนต์ please นะคะ
そうสองสาม
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวจะรออ่านนะได้นั่งแล้วทุกคน
Let's go.
Let's go. ได้เจออิโต้ซังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนทักทายอิโต้ซังเย้โอเนไกชิมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อิโต้ซังนะคะ จะมาถ่ายรูปให้เรานะคะว่าจะออกเป็นยังไงไม่รู้ว่าหนูจะลืมตาได้ไหมนะแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้จักสยามดรีมเขานึกว่าสยามดรีมเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นกันทั้งหมดเลยนะ ก็เลยแบบเออจริงเหรอ
ちょっとショーのエントリーだけしちゃいます。
น่ารัก นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำของเรานะคะ ดีมากทุกคน เพิ่งเคยถ่ายกับช่างภาพญี่ปุ่นนะคะแบบเป็นครั้งแรกอยากจะบอกว่าความแตกต่างทุกคนต้องดูรูปเอาเองอะแต่คือแบบว่าความรู้สึกหนูแตกต่างจากพี่ๆตากล้องคนไทยที่หนูเคยถ่ายด้วยมาแบบค่อนข้างรู้สึกได้อะอารมณ์เหมือนนิตยสารญี่ปุ่นนะทุกคนเป็น feel นั้นเลยอะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:54นะคะของญี่ปุ่นแล้วนะคะก็เรามาตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้ไอสื่อตาจะปิดแล้ว มีคนหลอกเข้าบ้านผีสิงหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ นี่ฮันเตอร์แลนด์เมนชั่นนะคะ น่ากลัวอะไรอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกคนมันกำลังขึ้นไป ทุกคนมันกำลังขึ้นไป หลังคาสูงขึ้น เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
あたしならこうやって出るがな。
โอ้ย อะไรไม่รู้ชิมาตะ เมื่อกี้โดนหลอกเข้า เมนชั่นมานะคะแบบน่ากลัวนิดนึงแต่ก็น่ากลัวแต่ว่าเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าข้างในมีอะไรบ้างนะแต่ว่าสนุกดีค่ะ เราถ่ายรูปนะคะแล้วแบบว่ารูปออกมาสวยมากนะคะก็เลยชมว่าอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าอันนี้เหมือนแบบเหมือนชมตัวเองทำเลย
アイスน่ารักน่ารัก
น่ารัก วาตาชิคาวาอิวาตาชิคาวาอิ มันสวยมากจริงๆทุกคนแบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นรูปนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะ เย้ ตอนนี้อยู่ที่ใต้ปราสาทที่ไอซ์ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะจะหาพื้นที่ในการถ่ายรูปนะคะนี่สวย นี่ โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วทุกคนตอนนี้22 องศาค่ะ อยากไปเล่นของเครื่องเล่นแล้วเนี่ย เรามากินข้าวค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไม่ได้กินนะคะเพราะว่าคนจะเยอะมาก
いっぱい頼んじゃった。
ที่นี่นะคะก็เท่ดีค่ะแบบว่าสั่งข้าวแบบเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าพานใส่พานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อีกประมาณ10 นาทีก็จะเริ่มมีขบวนพาเหรดนะคะเป็นขบวนพาเหรดรอบตึกนะคะแต่ว่าตอนนี้มีคน <laughs> บินไปแล้วหนึ่งคน ทุกคน disney land ตอนกลางคืนสวยมาก ไม่เคยมาสวนสนุกตอนกลางคืนเลยค่ะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องน้ำที่ disney land กันนะคะนี่อยู่มาทั้งวันเพิ่งได้เข้าห้องน้ำแบบนี้ครั้งแรกมีแบบว่ามีตู้กดน้ำด้วยนะคะเป็นน้องกา น่ารักมากเลยเดี๋ยวห้องน้ำก่อนนะในฝั่งผู้หญิงเหรอ เฮ้ โดโก เอ๊ะจะไหน หลงทางครับผมงงอ่ะ หลงทาง
はい、なんとハンバーグを食べながら私は途中寝てしまいまして、今もうエレクトリカルパレードが始まって
อยู่กับ kanon จังนะคะ
はい。
かのちゃん sleep in restaurant.
Hi เนอะ kano จังหลับนะคะรู้ตัวนะคะตอนนี้ก็พาไอซ์มาดูนี่นะคะ คนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเขาแบบว่ามาจองที่กันก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าดูแบบนี้ก็โอเคนะ
恋模様は bitter and sweet 何をしてても daydreaming yeah 君の言葉繰り返し寝ても覚めてもやまない。そけない君の笑顔が恋しくて星に願うのまた会えるよね。
ตอนนี้กำลังรอเช็คอินค่ะทุกคนด้วยความที่ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ MV siamdream ปล่อย2 ทุ่มไทย4 ทุ่มญี่ปุ่นนะคะตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะคะไอสึกำลัง รอดูอยู่ว่า MV จะมาก่อนหรือจะได้เช็คอินแล้วขึ้นห้องไปก่อนนะแล้วด้วยความที่เป็นซอ kano นะคะเขาซื้อร่มแบบยาวมา2 อันนะคะเพื่อที่จะวันพรุ่งนี้ฝนพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก 60-70% เลยทีเดียวนะคะแล้วเรามีที่ที่ต้องไปผจญภัยกันต่อนะคะแต่ว่าเราไม่มีร่มนะคะก็เลยแวะซื้อมาเมื่อกี้แต่ว่าด้วยความที่แวะซื้อนั้นนะคะเราดันมาเจออีกร้านหนึ่งที่มีร่มคันเล็กกว่านะคะอยู่ไหนนะเนี่ยร่มที่คันเล็กกว่านะคะคือแบบน่ารักด้วยอันนี้ไอสื่อเคยมีนะคะที่บ้านที่ไทยนะคะเคยซื้อจากญี่ปุ่นนี่แหละไปแล้วก็ไอสื่อก็เลยเลือกสีม่วงมานะคะถ้าเกิดว่าเอากลับบ้านก็จะแวะไปให้แม่แล้วกันมันดูเล็กแล้วก็น่าพกดีนะ <sighs> นั่นแหละนะท่านผู้ชม คิดดีๆก่อนซื้อนะคะดูร้านดีๆก่อนซื้อทุกคนคะจะบอกว่าเราได้
はい。
special
Special most special room.
most special room นะคะคือห้องที่ดีที่สุดของที่นี่นะคะเราจะไปดูกันนะคะว่าห้องมันจะเป็นยังไงนะคือแบบว่าเขาแบบว่าทำมาเพื่อแบบว่าค่อนข้างพิเศษแล้วก็สามารถแบบใช้ชิ้นเลยใช้ ชิ้น
Test photo room
そうですねโอ เคแล้วเป็นชั้นที่แบบว่าสูงที่สุดของที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนเย้
photo space me. So, yes,
ยาตา lucky girl ชิมโตชิมโตโอเค
木よ滝たち。
คีตัส ไอ ว้า
おー。
すごいเย่
かなちゃんカード、かなちゃんカード、もうダメダメ。うん、もう一回もう一回。
もう一回します。ひえいてん。
オープ
オープ
ンオープン、わ
ン。わー、
ーわー、
え、バッグ。
バッグ届いてる。
え、お兄ちゃんはอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ คือไอซ์งงมากเลยทุกคนคือเขาอยู่ข้างล่าง แต่ว่าทำไมกระเป๋าอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพามา room tour กันนะคะ ว้าว ว้า
アイスちゃんすごいね。
ว すごいね
あ、アイスちゃん、アイスちゃん、アイスちゃん。あー、パークビュー。
あーそう
おー。
ว้าวすごい綺麗
そう。
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
How to open?
ได้ได้ได้อืมอืม
Maybe can't. <laughs> ซอ kanon ซอ kanon มาทำอะไรอย่างนี้
อ่า
ชิมาตะ
อ่า
เอ๊ะ じゃあどうぞ、OK。
カメラキャンカメラ。
カメラカメラカメラどうぞ、ちょっと待って。
どうぞ、はい、OK。すごいね。
すごいね。นี่นะทุกคนคือแบบว่าเห็นหมดเลยนะที่
ディズニーキャッスル。
ใช่แล้วก็เป็นไอปราสาทของดิสนีย์นะคะ อยู่ตรงนี้
あー、すごいね。
すごいねวิวดีมากค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะ ไอซ์ต้องดู MV นะคะ ต้องโพสต์รูปโปรไฟล์ด้วยนะคะ คานอนจังดู together ไหม 2 minutes 2 minutes 2 minutes countdown
ขอดูหน่อย
ดูด้วย ดูด้วย
ดูด้วย
ดูด้วย ดูด้วย
ดูด้วย
มาแล้วทำไมเสียงเบาจัง
ค่ำคืนแสนยาวเธอคือดาวส่องทางให้ฉัน
อืม
เดินต่อแม้
โอ้
วันที่ฉันมืดมนแค่เพียงไม่นานก็ก้าวผ่านมันไป
โอ
และมันคงเป็นไม่ว่าแห่งไหนจะแส
้ ว้า超かわいいね。เย้ทางออกด้านขวานะคะทุกคน ดีกว่าที่คิดนะคะ เฮ้ สตาร์เพียวมาเพลงวง kanon เฉยเลย ตลกไอสื่อฟังบ่อยเลย ไอซ์จัง listen every day
ああ。
so this ก็คือฟังเพลงของ kanon ทุกวันนะคะ ก็เลยแบบมันก็เลยเด้งมาต้องทำงานต่อแล้ว เดี๋ยวให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนนะคะทุกคน นี่รูปใหม่ไอสึนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำกันนะคะ โอ้ต้องเปิดไฟตรงไหนอะตรงนี้มั้งอาชิมาตะอะข้างใน อันนี้อะข้างในเหมือนกัน เฮ้เฮ้ two bathroom ใช่ไหม
見せて見せて。
โอ้เปิดไฟตรงไหน
どこうん。あ、
อ๋อเย่ห้องน้ำสวยมาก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 
ใสมาก
มีอันนี้เป็นแพคเกจจิ้งนะคะ แล้วก็อันนี้น่ารักมากเลยเป็นแปรงฟันนะคะ อีห้องอาบน้ำนะคะ ดี อันนี้ก็ห้องน้ำมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ ไอจะใส่อันนี้นอนนะคะอ๋อมีหมอนให้ด้วยเพิ่ม
うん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 。
อีไปเนี่ย
いっぱい。
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนนะคะ หัวเตียงนะคะ ขออภัยขอจัดก่อน <laughs> อีเน
ちょっと見てみよう。
่ โซคาวาอิ
イエロー。
พาจะมาเอากลับบ้านได้ไหม กลับบ้าน take
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขโมยดีกว่าทุกคน ขโมยกลับ แล้วหัวเตียงน่ารักมากค่ะทุกคนเป็นแบบว่ามินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์อะค่ะ
No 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 no
ไม่ใช่เหรอ
アイスちゃんかのちゃん。
อ่ะไอซ์จังคาโนจัง เรือนหอ เรือนหอ
ใช่เก่งมาก
<laughs> เรือนหออะไรมันเตียงแยกอย่างนี้ค่ะนอกจากwedding ไหนนะไอซ์จังคาโนจังบ๊ายบาย
เย้
เย้อันนี้ใครอ่ะ ใครนอนอ่ะผีนะคาโนจัง怖いอะ
怖い。
เนี่ยคาโนจัง怖いどうぞนะ
かのちゃん怖い。怖い。
怖いคาโนจังกลัว
かのちゃんกลัว
ไอซ์จังไอซ์จังนั่นนี่ มีตรงนี้นะคะที่เป็น photo spot นอนได้นะคะเผื่อใครแบบว่ามาแบบว่าเป็นครอบครัวแบบ3
そう
คนอะไรเงี้ย
そう。
ค่ะก็วันนี้นะคะก็รู้สึกสนุกมากๆเลยนะคะ ที่ Tokyo Disney Land นะคะ ก็สนุกมากๆเลยคือเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้มาเรียกว่าอะไรมาเที่ยวแบบวัยรุ่นนะทุกคนไม่เคยแบบว่ามาเที่ยวแบบวัยรุ่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเจ้าถิ่นที่แบบพาเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือแบบว่าเจ้าถิ่นแบบ really อะแบบหนโต๊ะแบบเจ้าถิ่นจริงๆอะทุกคนแบบว่าพาเที่ยวแบบว่าทุกอย่างคือแบบว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้แล้วก็มาบ่อยนะคะเขาก็เลยแบบว่าให้คำแนะนำได้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ professional ในการแบบพาไปเที่ยวมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากมาพักก็ลองดูในรายละเอียดในอินเทอร์เน็ตดูนะ ว่าแบบว่าห้องละราคาเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้แต่ แอบถ้าใกล้นะ แอบแพงนิดนิดนึง แต่ว่าก็ดีค่ะคุ้มกับบรรยากาศนะคะ หรือว่าใครแบบอยากมาพักผ่อนกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวอะไรอย่างนี้สำหรับหนูหนูว่าโอเคมากๆเลยนะ ส่วนวันนี้นะคะก็ icezu in Japan วันที่1 2 3 4ไอมาญี่ปุ่นตั้งแต่วันไหนอะ <gasps> ชิมาตะ1 2 3 4 5จริงด้วย ก็ วันนี้ icezu in Japan นะคะ EP 5 นะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อยากมาเหมือนกันกับไอซ์นะคะ สอบถามกันใต้ที่คอมเมนต์คลิปนี้ได้หรือว่าร้านทำผมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไอจะแปะ ว่าไว้ให้นะทุกคน ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้กันเยอะๆนะ เดี๋ยวไว้ไอซ์จะพามาให้ทุกคนพาถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ EP ต่อไป EP ต่อไปวันพรุ่งนี้เราก็ยังจะผจญภัยกันต่อแถวๆนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าสภาพอากาศอาจจะไม่เป็นใจยังไงก็ต้องช่วยกันรอลุ้นใน EP หน้ากันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบายโอยาสุมิอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ยาสุแมว